ไก่ขาแดงตรงข้อเข่าน้ำเหลืองเยิ้มซึมออกมาเป็นโรคอะไรรักษายังไงครับ เป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่เรารู้ตอนนี้อักเสบแล้วนะครับ คือบวมแดงแล้วก็มีน้ำเหลืองออกมานะครับ ก็คือเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียทำให้แผลอักเสบนะครับ แล้วก็น้ำเหลืองซึมออกมา ถ้าเกิดสองข้างนะครับ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นโรคข้ออักเสบนะครับ หรือภาษาไก่เราก็จะเรียกเหน็บเสี้ยนนั่นแหละนะครับ ก็เขาเรียกว่าข้ออักเสบนะครับ วิธีการรักษานะครับ เราก็ต้องหาตัวยามาฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ เพราะฉะนั้นตัวยาที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็ต้องเป็นตัวยาปฏิชีวนะนะครับ ใช้ตัวยาตัวนี้ฉีดนะครับนี่ออกซิคลีนนะครับ ฉีดจนกว่ามันจะหายนะครับ พอสมมติว่ามันหายเสร็จนะครับ แห้งไปเสร็จนะครับ ก็ฉีดไปต่ออีกสัก สามถึงสี่ วันนะครับ เพื่อให้ความชัวร์เนาะ ฉีดวันละ ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับ ฉีดแค่เช้าก็ได้ เย็นก็ได้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้แบบเช้าครั้งเดียวก็พอนะครับ พรุ่งนี้ก็ฉีดใหม่ และตรงที่มีแผลนะครับ ก็ใช้พวกสเปรย์ม่วงก็ได้ หรือจะเป็นพวกเบตาดีนนะครับ พวกทิงเจอร์ พวกยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เนาะ พวกนี้มันสรรพคุณเดียวกันหมดแหละ ก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ คือแบบไม่ถ้ามันหาอะไรได้ก็หาไปเหอะนะครับ พอสุดท้ายแล้วมันก็รักษาสรรพคุณเดียวกันอยู่ดีนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ สวัสดีครับ